กราบสวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มีนะครับในส่วนของเหรียญนะครับที่ จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญ1บาทเนาะหมุนเวียนทั่วๆไปนะครับ ที่มีการเล่นกันนะครับ เรามาดู10อันดับนะครับจำนวนการผลิตคร่าวๆนะครับ ผม ก็เดี๋ยวผมจะเลื่อนค่อยๆเลื่อนไป จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ปีที่มันผลิตน้อยเนี่ย มันจะมีอยู่แค่ปีเดียวเท่านั้น นะครับเพื่อนๆ จะมีอยู่แค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับ ที่มีจำนวนการผลิต น้อย นั่นคือปีอะไร นั่นคือนะครับเหรียญ1บาท ปี 2529 จำนวนผลิต 4 ล้านเหรียญ นะครับ โดยเหรียญนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นบล็อกเขาเรียกกันว่าบล็อกอะไรนะ บล็อกช่อฟ้าสั้นกับช่อฟ้ายาวซะด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ช่อฟ้าเนี่ยเราจะดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนทุกท่านได้ดูเข้าใจง่ายๆละกัน นะครับ ถ้าคุณมีเหรียญ1บาทนะครับพระเศียรเล็กปี 2529 แบบนี้ ช่อฟ้าก็ตรงนี้นะครับ จะมีทั้งแบบช่อฟ้าสั้นแล้วก็ช่อฟ้ายาว ช่อฟ้ายาวก็คือนะครับ จะมีแหลมๆ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จะมีแหลมๆขึ้นมา ช่อฟ้าสั้นจะไม่มีนะครับง่ายๆเลย แล้วอันไหนแพงกว่า แบบที่แพงกว่าจะเป็นแบบช่อฟ้ายาวนะครับ เล่นกันหลักร้อยถึงหลักพัน ช่อฟ้าสั้นเล่นกันอยู่ที่ประมาณช่วงร้อยต้นๆนะครับ 200-300 อะไรประมาณนั้น นะครับ ก็นะครับปี 2529 เนี่ยดูนะครับว่ามีจำนวนการผลิตเพียงแค่ 4,200,000 เหรียญเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยนะ2บล็อก 4,200,000 เหรียญทำให้ในตลาดนักสะสมเนี่ยก็มีการเล่นหากันอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากมีบล็อกทั้งบล็อกช่อฟ้าสั้นแล้วก็ช่อฟ้ายาวนะครับ ถึงแม้ว่าเหรียญหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้แพงอะไรมากนักนะครับ เนื่องจากจำนวนการผลิตเนี่ย 4,200,000 เหรียญ ก็ไม่มากไม่น้อย แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่ในระดับหนึ่ง นะครับ ก็นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ หรือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างหนึ่งพศนะครับ ที่ให้ทุกคนได้สังเกตนะครับ 4,200,000 เหรียญเนี่ยอาจจะมีพบเจอในระบบหมุนเวียนของเราที่เราใช้กันณปัจจุบันก็อาจจะเจอได้นะครับ เพราะว่าล่าสุดก็ยังมีคนเจอเหรียญ5 บาทปี 2546 ที่ผลิตเพียงแค่ 60,200 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ แล้วจะนับภาษาอะไรกับเหรียญ1บาทที่ผลิต 4,200,000 นะครับ ยังไงก็เจอนะครับผม ก็ตามนั้นนะครับ ช่อฟ้า สั้น นะครับ หลักร้อย ช่อฟ้ายาว หลักพันนะครับ ก็โอเคนะครับ เป็นข้อมูลนะครับ อัปเดตจากทางช่องของผมนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆ FC นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่มีนะครับ เข้าไปที่หน้าช่องนะครับ พิมพ์ค้นหา ผ่านทาง LINE แอดให้ผมนะครับ เดี๋ยวจะเจอผมนะครับ ในไลน์นะครับผมก็ส่งภาพเข้ามาประเมินราคาณเบื้องต้นได้ก่อนนะครับผม ก็ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกราบสวัสดีครับ